โอ้ ยยกล้อ <laughs> โอ้ยกล้อเลยครับ อ้าวมาดูหนุ่มขวัญครับ ในสังกัดของฟ้าบันดาลก่อสร้าง <laughs> มาทีนี้ยกล้อเลย โอ้ นี่จุดสต็อกดินนะครับ จุดสต็อกดินสายโหด เอายกล้อ เอายกล้อครับควันดำปีเลยครับ อย่างนี้สบายสบาย <laughs> คุณช้างต้องมาช่วยครับ คู่หูสายฮาของฟ้าบันดาลนะคู่นี้ คุณช้างขับแมคโคร หนุ่มขวัญนี่ขับหกล้อ เอาโกยออกให้ เอาเดินหน้าหน่อย ดันดันดัน น้ำมันไฮดรอลิกขาดนะครับนี่จังหวะยกมีเด้าด้วย หนุ่มขวัญ อยู่ที่อ่างเก็บน้ำบ้านหนองกระทุ่มนี่เป็นไอ้หัวแดงนะคันนี้ ทำสีแล้วพอจบ จากนู่นมานี่ก็ทำสีใหม่ เรียบร้อยครับรอดูเที่ยวต่อไปของคุณขวัญ โอ้โหสายฮา <laughs> มาแล้วครับ อ้าว โอ้มาดับอยู่ในหลุม เอาโยกอีก โยกอีก โอ้รถดับก่อนครับ ฝาท้ายเละหมดแล้วตอนนี้ เอา ดับ เอา มาติดอยู่ในหลุมนะครับ ขึ้นจากหลุมไม่ได้ครับกำลังไม่มีเลย เอาโยกน้อย สร้างจังหวะน้อยเอาอีก เอาอีกรอบนึง โอ้ยรถดับก่อน <laughs> เอาไป <laughs> ควันดำปีเลยครับ โอ้ยลุ้นจริงๆเลย หลุมนิดเดียวเนี่ยครับ เอาไง เหยียบ มีเท่าไหร่เหยียบให้หมด เบรก <laughs> เอายกเลย <laughs> เอาคุณช้างก็มองดู คุณช้างก็ มีหัวเราะอีกเอา คุณช้าง โอ้โหสายฮา <laughs> เห็นรถเอียงมีเอาบุ้งกีมา กันเอาไว้ เด้ายกไปเด้าไปยกไปเด้าไป โอ้ยยกล้อยกล้อ <laughs> ยกล้อครับ โอ้โหจังหวะออกตัว จังหวะออกตัวยกล้อนี่ล้อลอยนะเนี่ยแต่ตอนนี้ล้อลอยอยู่ครับ <laughs> ออกตัวไม่ได้ล้อลอย เอาฝั่งนู้นก็เขาประคองไว้ ประคองให้กันดูแลกันเอาดูแลกัน เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปมาฝั่งนี้ก่อน หนุ่มขวัญบอกอย่าเพิ่งไปจะออกได้ไหมเนี่ย เอาดับ เอาโยก เอาโยกอีก พอ เอาไปที่เดิมอีกแล้ว เอาละ ยกดำครับ โขยลง หมดแล้ว ถอยก็แท้ นมขวัญ เรียบร้อยครับ ต่อไม้ต่อไม้มา เลย ไป10 ล้อ10 ล้อเบรกเบรก โอ้โห โอ้ย เราจะรอกันซะแล้ว โอ้ หวาดเสียวหวาดเสียว ฝั่ง10 ล้อนี่มาเกาหลังครับ โอเคพักกันไว้เพียงเท่านี้ครับ สองเที่ยวสุดฮากับคู่หูสายฮา หนุ่มขวัญขุนช้างฟ้าบันดาลก่อสร้างครับสวัสดีครับ